มาดูกันว่าลุงเจิดคนนี้จะทำให้ที่ดินของตนบังเกิดความยั่งยืนได้ยังไง
สวัสดีครับผม นายบรรเจิดรามภาพ ผมเป็นผู้นำอชของ ตำบลกระแชงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ เข้าโครงการ โคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่เดินตามรอยเท้า ของพ่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาจนถึงณปัจจุบันนี้ ก็ทำให้ชีวิตในครอบครัวของผมนั้น อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ยังได้แบ่งปันให้กับชุมชนในหมู่บ้าน ของผมด้วย นี่คือนาของผม โครงการโคกหนองนาที่ผมได้เดินตามมาเนี่ยก็เดินตามอยู่ในหลัก 6 ประการ คือ 1ก็คือดิน เราต้องมีดิน 2น้ำ เราต้องมีน้ำ ใช่ไหม 3อากาศ ก็คือลม 4ไฟ ไฟก็คือให้ความร้อน 5คนเนี่ยต้องสำคัญด้วย นะ6ป่า ป่า3อย่างก็คือ ไม้3ชนิด ที่เราเอาไว้ใช้ประโยชน์ ก็คือไว้ปลูกเป็นที่อยู่ที่อาศัย เป็นบ้านเป็นกระต๊อบเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถใช้ไม้ที่เราปลูกของเราเนี่ยได้ แล้วก็ไม้ที่เอาไว้บริโภค เช่นมะม่วงมะพร้าวมะกรูดมะนาว นะ อันนี้ก็ไว้บริโภค เหลือจะบริโภคก็อาจแจกข้างบ้านเรือนเคียงแขกใครไปมาแจกไป นั้นก็สามารถขายได้ นะมะพร้าวเราก็ไปขายใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ร่มเงาให้ความชุ่มชื้นให้อากาศที่บริสุทธิ์ ประโยชน์ของป่าสี่อย่างนะ คือได้ใช้หนึ่งละ เป็นที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหมสอง ได้กิน ได้กิน พืชผลนะมรรคผลนะที่เราได้กิน นะ สาม ก็คือให้ร่มเงา สี่ ทำอะไรอ่ะ นะก็ให้อากาศ ที่ดี นะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ กิจกรรมต่างๆที่ได้ทำมาหรือที่ได้เดินตาม ร่องรอยเท้าของพ่อมาเนี่ย จนมาถึงณปัจจุบันทุกวันนี้ก็นำมาซึ่งความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งสรุปก็คือ 1. ความยั่งยืน แล้วก็มั่นคง แล้วก็นำมาซึ่งความพอเพียงพอกินพออยู่พอใช้ในครอบครัวแล้วก็ยัง ชี้นำ เป็นแนวทางให้กับชุมชน ได้เรียนรู้และได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในความพอเพียงและมั่นคงยั่งยืน ในชุมชน
และนี่แหละค่ะคือลุงเจิด หนึ่งในคนที่ร่ำรวยความสุขที่สุดในอำเภอบางไทรของเรา